ครับตอนนี้ก็สะพานใหม่เปิดแล้วนะครับ อันนี้เต็นท์แสงอรุณนะครับเริ่มเลยนะพี่นะ 4-5 ไร่นะครับ ออกจากเต็นท์มานะครับ ก็กลับรถนะครับ ลูกค้าทุกคนนะครับ กลับรถ แล้วก็ตรงมาทางถนน เอกชัยนะครับ ตรงมานะครับ FC นะครับ คุณก็จะเจอป้ายที่เขียนว่าทางยกระดับนี่ป้ายผม ออกซ้ายมาให้เห็นง่ายๆ ก็จะเขียนสมุทรสาครกรุงเทพตรงไปนะครับ นี่เราไปขวาเลย นี่ครับ เขาก็จะเขียนว่าทางยกระดับพระราม2กรุงเทพนะครับนี่ สมุทรสาครกรุงเทพบางบอนนะครับ ถ้าตรงไปนะครับสะพานเก่านะก็จะไปเส้นบางบอนนะออกบางบอน แต่เรามาสะพานใหม่ทางขวานี่สะพานยกระดับ อันนี้ก็ที่เคนถล่ม นะครับ อันนี้ที่เคนถล่ม แต่ปัจจุบันนี้ก็เหมือนยังสร้างอยู่นะ สร้างอยู่เรื่อยๆนะครับตำแหน่งนี้เลยครับ อันนี้ฝั่งนี้เป็นมหาชัยเมืองใหม่ นะครับ ตอนเด็กๆนี่มีสวนน้ำเนี่ยนะผมเล่นสวนน้ำเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงไปตามทางเลยครับ มันจะตัดเข้าพระราม2เลย สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องตรงไปกลับรถนะครับ ใครที่จะมาเต็นท์แสงอรุณสาขา1นะครับ มาจากเส้นพระราม2นะขากลับตรงนี้นะ ไม่ต้องวนไปกลับรถนะเสียเวลามันจะมาลงตรงนี้เลยครับ หน้าตลาดเมืองใหม่เลยเห็นไหม เนี่ยหน้าตลาดเมืองใหม่เลย ลงปุ๊บ เราก็ออกซ้ายนะครับ เพราะมันเป็นทาง เบี่ยงซ้ายนะ ก็ออกซ้าย ออกได้ปุ๊บ นะครับ ก็ ตรงอย่างเดียวนะครับ ตรงอย่างเดียวก็คือกลับพระราม2กลับบ้าน แต่มันจะมีตรงนี้นิดนึงครับ ก็คือสะพานกลับรถแล้วก็เข้ากรุงเทพครับนี่ครับ อยากกลับไวๆครับ ตรงนี้ครับ ก็ขึ้นทางยกระดับไป ยิงยาวได้เลยนะครับกรุงเทพแต่ผมจะเลี้ยวเข้าบ้านนะครับ ไปทางหนึ่งตรงนี้นะครับ สามารถที่จะขึ้นหรือเป็นกลับรถอะไรก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ แต่อนาคตน่าจะเปิดนะครับ ก็ กลับบ้านได้เลยโดยสวัสดิภาพ